สนับสนุนความรู้โดย บริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชน ทีม เอ แปดทับหนึ่ง สนใจเปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์โทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์
อาลีบาบาเนี่ยพื้นฐานมันดีแต่ Market Share ตอนเนี้ยมันถูก พิงโตโตกับไอ้ เจ ดี ดอท คอม เนี่ยเขากินไป เพราะว่าช่วงที่เป็นโควิดใช่ไหมครับ ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีที่จีนอ่ะ เวลาพิงโตโตมันจะได้เปรียบกว่า เพราะว่าเขารวมซื้อรวมซื้อแล้วราคามันจะถูกกว่า แล้วก็ เจ ดีเจ
อา
ดี ดอท คอม เนี่ยตอนนี้เขาก็บุก แล้วก็ทางเมืองจีนตอนนี้กำลัง มีกระแสที่ว่าจะมาเปิดร้านก็คือมีออนไลน์กับมีออฟไลน์นะครับ หลายที่ก็ประกาศที่จะขยายร้านเอ่อ
อืม
ร้านออฟไลน์เนี่ยเยอะแยะ เขาน่าจะมีการกลับมานะครับ
อืม
ในเรื่องของที่เปิดออฟไลน์ แต่ว่า
อืม ๆ ครับ
อาลีบาบามันเป็นบริษัทที่ ไม่ใช่เป็นขายของอย่างเดียวมันมีเยอะมากอะในเครือของเขาอะมันมีเยอะมาก ก็ยังถือว่าเป็นบริษัทที่ที่โอเคนะครับ แต่ว่าธุรกิจตอนนี้อาจจะแบบไม่ค่อยได้ เอ่อ market share อย่างเงี้ยมันอาจจะลงลงไปต้องดูว่าเขามีเขามีเอ่อ เขามีกลยุทธ์หรือมีอะไรออกมาหรือเปล่า แต่ราคาแถวนี้ก็ถูกนะครับ
จริงๆมันถูกมากครับ มันถูกแบบมันถูกแบบแบกระดินเลยอะเป็นหุ้นแพลตฟอร์มแบบ พี อี หลักเดียวนะ ก่อนมันขึ้นนะ มันมันไม่น่าเชื่อว่าหุ้น tech ขนาดใหญ่ที่ทุกคนรู้จักมันจะเทรด พี อี แบบหลักเดียวได้อะไรประมาณนี้เนาะ forward พี อี อะไรเงี้ยหรือเก้าเท่าสิบเท่าอะไรประมาณเนี้ย ก่อนหน้าจะขึ้นมาเขามีการเปลี่ยน ซี อี โอ เขาเอามือขวาที่ก่อตั้ง
อืม
e-commerce แรกๆเลยกับ คุณแจ็คมาเนี่ยขึ้นมาคุม แล้วเขาบอกเขาจะโฟกัสที่ e-commerce ละเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเขาเสีย market share ตลอดเลยคุณอีก เสียให้ TikTok เสียให้ไควโซเสียให้โตอินไป เสียให้อ่าพินตัวตัวไป เสียให้คนนู้นคนนี้ไปเนาะเขาก็จะกลับมาบุกแล้วกลับมาทวง market share คืนแล้ว ซึ่งผมว่ามันเป็นการส่งสัญญาณที่ดีแหละสำหรับธุรกิจที่คนคิดว่าไม่สู้แล้วเนี่ยให้กลับสู้ กลับมาประคับประคองและจริงๆ มันมี hidden value ซ่อนอยู่ในอาลีบาบาเยอะแยะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น ไวไหมไม่ว่าจะเป็น วิดีโอยูคูใช่ไหมครับมันมีมันมีธุรกิจอื่นๆอ่ะที่เป็นสตาร์ทอัพที่เตรียมจะเข้ามาอาลีบาบาคลาวหรืออะไรก็แล้วแต่เยอะแยะไปหมดเลย ที่รอรอจะ IPO หรือรอจะปลดล็อก value เนาะแต่ถ้าสำหรับผมผมก็ไม่ค่อยสนใจผมเหมือนที่บอกอะว่าพอเมื่อกี้อีกข้อหนึ่งที่ลืมบอกไปคือ เมื่อกี้บอกว่าเป็นธุรกิจขนาดใหญ่แทมจับต้องได้เราพูดแล้วคนรู้จักใช่ไหมครับ ผมจะไม่ลงทุนในอะไรก็แล้วแต่ที่มีความเสี่ยงที่รัฐบาลจะเข้ามาควบคุมคุณอีก
อา
เพราะเราก็รู้กันอยู่ว่าไอ้ประเทศจีนมันเป็นประเทศที่มันอาจจะมีระบบการปกครองที่เราไม่คุ้นชิน ทุกทุกที่อ่ะผู้นำทุกที่ในโลกอ่ะคุณอีก เขาก็จะ pro business มากกว่าภาคสังคมภาคประชาชนเขาจะ pro ประชาชนตอนที่ใกล้ๆเลือกตั้งแต่ตอนเวลาทั่วไปเขาจะฟังเสียงของนักธุรกิจมากกว่าอันนี้เราพูดความจริงก่อนเนาะแต่จีนอ่ะไม่ใช่จีนเขา
อือฮึ <chuckles> ใช่ๆ
balance แล้วกันเขาเรียกว่าเขาก็ฟังนักธุรกิจนะแต่เขาก็ฟัง ประชาชนด้วยเขาก็ไม่อยากจะให้อะไรที่ประชาชนเนี่ยเสื่อมเสียหรือว่ามีปัญหาในระยะยาวด้วยเช่น กวดวิชาที่แพงเกินไปเขาก็ไม่อยากให้มันเกิดใช่ไหมครับคุณอีกหรือราคาบ้านที่แพงเกินไปเขาบอกให้เดี๋ยวเด็กรุ่นใหม่ซื้อไม่ได้เขาก็ตั้ง three red line ขึ้นมา หรือแม้แต่เด็กเล่นเกม เยอะๆเลยตลอดเวลาคุณอีกหรือเอาเงินพ่อแม่มาเติมเยอะๆเขาก็รู้สึกว่ามันไม่ดีถูกไหมฮะคือหมายถึงว่าเขาอาจจะดูภาคสังคมดูภาคอะไรอย่างเงี้ย balance กันไปไม่อยากให้มีการเอาเปรียบกันอาลีบาบาเนี่ยก่อนหน้านี้พอเขาใหญ่ถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาก็เอาความสามารถในการแข่งขันเนี่ยเขาไปบีบคู่ค้าคุณอีกเช่นถ้าคุณอีกเป็น เจ ดี ดอท คอม หรือเป็นอาลีบาบาอย่างเงี้ยเขาบอกถ้าคุณคุณไปลงกับ เจ ดี ดอท คอม นะต่อไปคนมา search ของคุณคุณขึ้นที่สี่เลยขึ้นอันดับเลยท้ายๆเลย เพื่อจะบีบให้คู่ค้าต้องพยายามขายที่ผมอย่างเดียวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยรัฐบาลจีนไม่ให้ทำแบบนี้นะครับรัฐบาลจีนบอกไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้อันนั้นก็ไม่ได้ก็พูดง่ายๆเขาอยู่ในเรดาร์ที่ใหญ่เกินไปแล้วถูกรัฐบาลจีนอ่ะไม่ให้ใช้อำนาจที่เอ่อเขาเรียกอำนาจเหนือตลาดเนาะแต่เวลามันอยู่ในทุนนิยมปกติอ่ะคนที่มันใหญ่เบอร์หนึ่งแล้วมันจะมีอำนาจบางอย่างที่มันที่มันเขาเรียกว่า
อืม
unfair unfair advantage ใช่ไหมคือมันมีมันมีความได้เปรียบบางอย่างที่เออมันมันมันสามารถจะมี competitive advantage ที่เหนือคนอื่นโดยคนอื่นแข่งขันไม่ได้แต่จีนเนี่ยพอมันใหญ่ไปถึงตรงนั้นปุ๊บมันจะโดนมันจะมันจะเปล่งประกายพลังตรงนั้นได้ไม่เยอะผมก็เลยมองอาลีบาบาคือถ้าจะซื้อนะต้องมองเป็นแบบเออก็เล่นตามดัชนีอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมผมผมก็ไม่เลือกครับผมก็รู้สึกว่าใหญ่ไปแล้วแล้วก็การ
อืม
เล่นตามดัชนีมันอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยเซ็กซี่เท่าไหร่หรืออาจจะเหมาะสำหรับคนที่มองที่เงินปันผลอะไรอย่างนี้มากกว่าแต่ผมไปจีนนี่ผมมองธุรกิจที่ growth เลยที่แบบระยะยาวๆมันต้อง growth เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับ